สวัสดีครับผมชุนพินัยธรรมนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการให้ความรู้นะครับเป็นความรู้เรื่องของ อ่าที่จะมาพูดถึงเรื่องคอนเทนต์นะครับในปีหกหกนะครับก็คือหลังจากสงกรานต์มาเนี่ยผมก็จะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของโฉลกพระเครื่องหลวงปู่นะครับ สำหรับท่าน ที่เกิดวันต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำถึง วันพุธ กลางวันพุธกลางคืนนะครับว่าวันพุธกลางคืนเนี่ยเหมาะสมกับการใส่พระหลวงปู่ รุ่นใดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเช่นเคยนะว่าคลิปวิดีโอนี้ทำด้วย จากความรู้ส่วนตัวผมนะครับที่ผมศึกษามาดังนั้นบางครั้งอาจจะไม่ตรงกับทัศนคติของท่าน หรือท่านดูแล้วท่านรู้สึกไม่พอใจในลีลาการพูดของผมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านก็อย่าดูนะครับก็ปิดไปได้เลยนะครับเสียเวลาครับ ส่วนท่านที่ดูแล้วเห็นเกิดประโยชน์ก็รบกวนช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ใส่พระอะไรนะวันนี้ผมใส่เป็นพระศิวลีนะครับ พระศิวลี หลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดหลังยันนะนะครับก็เรียกพิมพ์ไข่นะครับอันนี้ก็ เป็นสุดยอดของพระศิวลีที่ หลายๆท่านนะครับก็หมายปองมากนะครับนะฮะก็ผมก็บูชาเป็นองค์ที่บูชาพอดีเมื่อวานเนี่ยก็ เอ่อเป็นวันที่หวยออกครับทุกๆวันที่หวยออกเนี่ย ผมก็จะใส่พระศิวลีนะครับติดตัวมาด้วยเหมือนกันนะครับ นะฮะซึ่งพระศิวลีก็ตอนที่แล้วก็ได้บอกแล้วว่า เป็นโฉลกพระเครื่องที่สำหรับคนที่เกิด วันพุธตอนกลางวันนะครับวันนี้มาพูดถึงวันพุธกลางคืนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า ลัคนาราศีอุปนิสัยคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย ก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยโชคชะตาก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำงานนะเป็นคนที่เรียกว่าทำงานเก่งนะครับ ก็เพราะเขาเป็นคนที่นิยมในการลงมือทำนะครับก็เลยค่อนข้างจะเห็นผลลัพธ์เยอะแยะมากมายนะครับแต่เป็นคนที่มีเรื่องของวิบากกรรม ต่อเนื่องจำนวนเยอะนะครับก็คืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมีเงินเข้ามาแต่อาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันทำให้ติดติดขัดขัด ในเรื่องการใช้ชีวิตเยอะแยะมากมาย เพราะสืบเนื่องจากการที่ว่าโดยพื้นฐานดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าวันก้ำกึ่งนะครับเป็นวันก้ำกึ่งเพราะว่ามันจะเข้าวันพฤหัสแล้วตรงนั้นมันมีพระพระราหูอยู่ด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้เป็นคนที่ก้ำกึ่งก็คือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย หากเป็นคนที่เป็นคนดีนะครับ นะฮะเป็นคนที่ดีและเป็นคนที่นิยมในศีลธรรมนะมากๆเนี่ยจะเป็นคนที่เรียกว่าถ้าบวช ก็จะเป็นคนที่เป็นเป็นพระเครื่องเอ้ยไม่ฮะเป็นพระ พระที่เอ่อเป็นพระสงฆ์ที่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เผยแพร่ธรรมะมีคนนับถือมากๆเลยเลยเรียกว่า น่าจะสำเร็จสำเร็จวิชากรรมฐานอย่างชั้นชั้นสูงๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน นะฮะช่วยชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ ชอบชวนชวนคนทำบุญนะครับประมาณนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหากเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่ไม่ค่อยจะดีนะครับนะฮะ แก่นไปทางเรื่องของความเจ้าชู้อย่างเงี้ย แล้วก็จะนะฮะก็จะเป็นคนที่ ไม่ดีไปเลยเช่นติดการพนันนะครับแล้วก็ชอบโกหก อะไรอย่างเงี้ยครับชอบรบกวนคนอื่นชอบโกหกหรือจะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะงั้นเลยงั้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสองอย่างเลยอย่างสุดขั้วเลยอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ผมจะพูดภาพโดยรวมว่าประมาณนี้ครับว่าก็จะเป็นคนที่ ประสบชะตากรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย ควรที่จะต้องหาพระเครื่องที่ เอ่อมาช่วยในเรื่องของการที่ว่าให้ไตร่ตรองให้มากขึ้นพิจารณามากขึ้น คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็จะจริงแล้วอ่ะก็จะเป็นพระเครื่องที่แนะนำก็คือจะเป็นพระเครื่องที่เป็นปางเลไล ปางเลไลจะเป็นยังไงก็เป็นที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเอ่อท่านนั่งอยู่บนก้อนศิลาแล้วก็ยังมี เอ่อ มีลิงนะครับกำลังมาถวายรังผึ้ง กับมีช้างที่มาหมอบอยู่ตรงข้างหน้านะครับนะฮะอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นตรงกับพระเครื่องถึงเราเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องของพระปางเลไลก็คือว่า มีในเรื่องเนี้ยก็ให้สอนว่าตอนนั้นเนี่ย ลิงเนี่ยได้นำตัวรังผึ้งมาถวายพุทธเจ้าแต่พุทธเจ้าก็ทรงพิจารณาก่อนว่าไม่ได้รับรังผึ้งไว้ นะ พระเจ้าก็คง ก็ก็แจ้งก็เหมือนกับทำนองว่าพิจารณาแล้วก็บอกว่า ในรังผึ้งเนี่ยอาจจะมีตัวอ่อนของผึ้ง ถ้าเราฉันตัวอ่อนชีวิตของผึ้งก็จะเสียหายก็จะตายไปงั้นก็ปฏิเสธไปก็เลยทำให้ลิงเนี่ย ก็เหมือนกับทำนองว่าก็ไม่ได้ถวายไปให้ แล้วก็ช้างก็มาหมอบคลานก็จะให้พุทธเจ้าเนี่ย ขี่ช้างไปแต่พุทธเจ้าก็ปฏิเสธเพราะว่า ตัวช้างเนี่ย ถ้าในตอนนั้นเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวช้างจะมาทำลาย ก็กลัวว่าถ้าขี่ไปแล้วเนี่ยเกิดช้างเนี่ยไปทำลายคนอื่นคนอื่นจะแตกตื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยพุทธเจ้าก็เลย เหล่านี้เนี่ยปางนี้ก็เลยจะมีปริศนาธรรมในเรื่องของการยั้งคิดนะครับจะทำอะไรเนี่ย ขอให้คนวันพุธกลางคืนเนี่ย ยั้งคิดพิจารณาอีกหนึ่งรอบก่อน ว่า ทำแล้วจะเกิดผลกระทบอะไร นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเติมให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนซึ่งถ้าเป็นพระเครื่องเนี่ยก็จะเป็นพระเครื่องลักษณะเป็นของพิมพ์ที่ลักษณะของการที่ว่าขี่สัตว์อย่างเช่นพวกพระหลวงพ่อปานก็ได้นะครับจะเป็นพิมพ์พี สัตว์อะไรก็แล้วแต่พวกนี้มีซ้อนปริศนาธรรมไว้หมดนะครับหรือถ้าเป็นพระเครื่องของหลวงปู่ก็จะเป็นพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะเป็นไงสมเด็จเนี่ยจะมีอยู่สองแบบเขาเรียกว่าพิมพ์ฐานหนอนก็คือพิมพ์ทั่วๆไปอย่างเช่นสมเด็จวัดระฆังหรือถ้าเป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะก็พิมพ์ฐานหนอนก็เช่นพวกสมเด็จเก้าชั้นอย่างเงี้ยครับ อะไรพวกเนี้ยที่เป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นลักษณะของพิมพ์ชั้นๆเขาเรียกพิมพ์ฐานหนอนถ้าพิมพ์พิมพ์ฐานสิงห์นะครับเป็นพิมพ์ฐานสิงห์ก็คือจะถูกโฉลกกับ คนที่เกิดวันพุธ กลางคืนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพิมพ์ที่ลักษณะเหมือนขาโต๊ะครับเขาเรียกพิมพ์ฐานสิงห์ นะก็เรียกอย่างก็พิมพ์ฐานสิงห์ก็ได้พิมพ์ขาโต๊ะก็ได้นะครับซึ่งพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะก็มีอยู่หลายพิมพ์เหมือนกันนะครับที่เป็นพิมพ์ฐานสิงห์หรือขาโต๊ะก็เช่นสมเด็จขาโต๊ะปีสองสี่หกแปดนะครับที่เป็นพระสมเด็จรุ่นแรกๆเลยนะครับของหลวงปู่หรือเป็นสมเด็จ ชานหมากนะครับหลวงปู่ปีสองสี่หกแปดนี่ก็เอ่อก็นิยมใช้ได้เหมือนกันครับค่อนข้างจะเป็นพระที่หายากจริงน่าจะจัดเป็นพระรุ่นแรกของหลวงปู่เลยด้วยซ้ำไปนะครับหรือจะเป็น ไล่ลงมาสมเด็จสมเด็จพุทโธก็ได้นะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับ นะก็ มีเป็นสมเด็จที่ราคาก็อยู่กันประมาณหลักพันนะครับหลักพันถึง พันปลายๆถึงเกือบหมื่นนะครับก็แล้วแต่สภาพความสวยหรือทุนแต่ละคนนะครับ นะฮะหรือจะเป็น สมเด็จ สมเด็จ อะไรฮะ สมเด็จถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นสมเด็จทองมันช่างนะครับซึ่งเป็นรูปพิมพ์ขาโต๊ะเหมือนกันหรือถ้ารุ่น รุ่นข้าวสารดำปีหนึ่งหก นะครับก็ข้าวสารจะมีสองพิมพ์นะครับจะมีพิมพ์ขาโต๊ะนะครับกับพิมพ์ที่เป็นปกโพนะครับพิมพ์ขาโต๊ะก็คือเขาเรียกพิมพ์ฐานสิงห์นะครับอันนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเหมือนกันครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็จะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาหาอยู่ประจำก็แนะนำให้หาเครื่องรางนะครับเข้ามา เครื่องรางเข้ามา มาบูชาด้วยเช่นตะกรุดนะครับตะกรุดต่างๆของหลวงปู่ก็ได้นะครับแต่ถ้าตะกรุดรุ่นเก่าๆเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงเป็นหลักหมื่นถ้าเกิดว่า ไม่มีกำลังทรัพย์ก็แนะนำให้เป็นตะกรุดรุ่นใหม่ๆที่ออกวัดถ้ำก็ได้ออกวัดประดู่ก็ได้นะครับที่เป็นตะกรุดย้อนยุคต่างๆเนี่ยเพราะตะกรุดพวกนี้เนี่ยก็มีมวลสารเก่าที่เป็นตะกรุดรุ่นเก่าของปู่ลงไปพลีมวลสารนะผสมอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับนะฮะก็ขอให้เป็นวัตถุมงคลแท้แล้วกันนะครับก็จะทำให้ได้พุทธคุณเหมือนกันนะครับนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็ผมก็ฝาก แนะนำไปประมาณนี้นะครับเพราะว่า สำคัญก็คือจริงๆที่แนะนำแบบนี้เพราะอยากให้คนเนี่ย บูชาพระนะครับ ด้วยความเหมาะสมความพอเพียงของตัวของตัวเองครับไม่ได้ไปลุ่มหลงอยู่ในเรื่องของความนิยมค่านิยมถ้าเกิดไปลุ่มหลงในความนิยมค่านิยมเนี่ยบางครั้งบางครั้งมันจะทำให้อะไรที่เกินตัวเองไปแล้วจะเข้าไปสู่หมวดของความโลภ ความโลภเพราะเมื่อเกิดความโลภมันอาจจะโดนหลอกหลอกลวงได้นะครับอันนี้คือเจตนาที่ผมแนะนำให้ฟังนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ จัดสนับสนุนโดยลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับเป็นลอตเตอรี่ของครอบครัวผมเองนะครับหาซื้อได้บนหน้า Facebook ของผมเองนะครับนะฮะก็ราคายุติธรรมมีบริการฝากตรวจนะครับมีคนถูกรางวัลทุกๆงวดนะครับนะฮะก็จากไปก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามที่ช่องทาง YouTube TikTok หรือ Facebook นะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ